วันที่ สี่ ที่เปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เราจะไปติดตามบรรยากาศสดๆล่าสุดกับคุณสุประชาติสุภเมธีรายงานสดเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ
ครับคุณณัฐภาครับแน่นอนว่าวันนี้ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะครับยังคงเดินทางมาอย่างต่อเนื่องขณะที่วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยววัดพระแก้วหลังจากปิดมาร่วมสองสัปดาห์ครับ ประชาชนจำนวนมากยังคงหลั่งไหลมารอเข้ากราบสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชภายในพระบรมมหาราชวังโดยวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะครับโดยเปิดให้กลุ่มแรกเข้าไปตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาที่ผ่านมาครับซึ่งเช้านี้เจ้าหน้าที่สามารถบริหารจัดการคิวได้ดีขึ้นปล่อยแถวประชาชนเข้าไปถวายสักการะได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ประชาชนที่มารอต่อคิวบางรายมาเป็นครั้งแรกแต่บางรายมาหลายครั้งแล้วเพราะมุ่งหวังที่จะเข้าไปกราบถวายสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพให้ได้จึงเลือกมาวันธรรมดาเพราะเชื่อว่าคนจะไม่มากเท่ากับวันหยุดครับ
ค่ะมาเป็นนาน นะครับ ความตั้งใจเลยค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเรารักท่าน รักท่านมากๆเลย
มาเซ็นพระนามไปแล้วค่ะ เมื่อวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามาสองครั้ง และครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเข้าเนี่ยค่ะ เพราะทุกวันเข้าไม่ไหวกะว่าให้ซาซาหน่อยค่ะ พอดีวันนี้คนน้อยก็ได้รีบมาแต่มืด
อ่าฮะอันนี้เราติดตามข่าวเลยใช่ไหม
ค่ะ ติดดูข่าวทุกวันแล้วฟังสวดทุกวันค่ะ
ทั้งนี้แม้ในช่วงที่มีพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระมหากรุณาธิคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชาชนทยอยขึ้นไปกราบถวายสักการะพระบรมศพได้อย่างต่อเนื่องนะครับยังความปลาบปราบปลื้มใจให้แก่ประชาชนที่ได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองพระบาทอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันวันนี้เป็นวันแรกที่ทางสำนักพระราชวังจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วผ่านทางประตูวิเศษไชยศรีครับ ขณะที่การจราจรโดยรอบขณะนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการจัดให้ประชาชนนะครับหลังจากที่เข้าไปสักการะพระบรมศพแล้วจะออกมาทางด้านประตูด้านหลังของผมก็คือประตูเทวาภิรมย์นะครับโดยบริเวณนี้จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่องของอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรครับผม